สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Kru Parn Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ สายมูเตลู ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ วันนี้ครูปานจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสายมูเตลูครูผู้ช่วยทำยังไง มูแบบไหนบนที่ไหน <laughs> ถึงสอบติด อันนี้มันจะเหมือนเรื่องขำๆนะคะ แต่ตามจริงแล้วไม่ขำนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อกับสังคมไทยก็ยังคงมีต่อเนื่องกันมาตลอดนะคะ จนปัจจุบันนะคะสำหรับตอนที่ครูปานสอบนะคะ ครูปานไม่ได้ไปเดินทางไปบนที่ไหนแต่อย่างใด แต่ทีเนี้ยพอวันที่สอบลงสนามสอบแข่งขันจริงๆอะค่ะ ครูปาน อันนี้บอกชื่อโรงเรียนได้เนาะ ครูปานได้สนามสอบที่โรงเรียนพุทธชินราช ซึ่งเป็นของสาขาภาษาไทยกับอีกเอกหนึ่งอะไม่มั่นใจว่าเป็นเอกวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ที่เป็นสนามสอบเดียวกันนะคะ ก็คือสอบที่โรงเรียนพุทธชินราช แล้วทีนี้ณตอนที่ครูปานกำลังจะฝนข้อสอบลงไป แล้วอยู่ดีๆเราก็แบบนึกขึ้นมาในใจ ว่าเราอยากจะแบบถวายส้มเขียวหวานให้แด่องค์สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ครูปานก็ได้หันหน้าตัวเองไปทางด้านทิศของศาลสมเด็จพระนเรศวร แล้วครูปานก็ยกมือขึ้นมาพนมไหว้ แล้วก็อธิษฐานในใจว่าสอบติดครูผู้ช่วยในรอบนี้ และเรียกรอบแรก มีมีต่อท้ายด้วยนะคะ ว่าและเรียกรอบแรก ลูกจะถวายส้มเขียวหวานจำนวนหนึ่งร้อยลูก เอ่อ ซึ่งตามจริงแล้วอ่ะ ครูปานนับถืออ่าสมเด็จพระนเรศวรอยู่แล้วเป็นการส่วนตัว แต่ว่าเวลาที่เรานึกจะบนอะไรแต่ละอย่างอ่ะ ส่วนมากอ่ะ เรามักจะนึกถึงหรือเลือกเลือกอ่าบนในสิ่งที่ตัวเองชอบใช่ไหมคะ เอ่อ หรือว่าในสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบที่เราบนบานศาลกล่าวเนี่ยท่านชอบอะไรเราก็จะบนไปตามนั้นใช่ไหมคะ แต่ครูปานไม่ชอบกินส้มเขียวหวานเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าองค์สมเด็จพระนเรศวรท่านทรงโปรดที่จะแบบเสวยอะไร แต่ รู้แค่ว่าท่านชอบไก่ชน แต่ก็ไม่ได้บนว่าจะไปแก้ด้วยไก่ชน อยู่ดีๆใจมันนึกขึ้นมาเองอะค่ะ ว่าอยากจะถวายส้มเขียวหวาน ก็ภาวนาอยู่ในใจ ทีเนี้ย พอเรา ฟังประกาศผลอะไรเสร็จเรียบร้อยหลังจากที่สอบก็คือแบบประกาศผลปุ๊บ ออกมาเราติดขึ้นบัญชีแล้วก็เรียกรอบแรกจริงๆของอสจพิษณุโลกนะปีนั้น ครูปานก็เลย ไปที่ตลาดอะค่ะ แล้วก็ไปซื้อส้มมา แบบส้มเขียวหวานแบบแล้วหน้านั้นนะคะก็เป็นไปตลาดก็มีส้มเขียวหวานวางขายเต็มเลย แล้วแบบโดยที่ครูปานไม่ไม่รู้นะคะว่าณ ณช่วงนี้มันเป็นฤดูของผลไม้อะไร เพราะว่าครูปานเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานผลไม้ แล้วทีนี้ก็แบบรู้สึกว่าร้านนี้ก็ขายส้มเขียวหวานส้มเขียวหวานส้มเขียวหวานเต็มไปหมดเลย แล้วก็ได้ราคาที่ไม่แพงเนื่องจากว่าเป็นหน้าของฤดูของส้มเขียวหวาน เงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ครูปานก็ซื้อมาประมาณร้อยกว่าลูก แล้วก็มาคัดแต่ลูกที่แบบดีๆสวยๆอะไรเงี้ยค่ะ ไปหนึ่งร้อยลูกตามที่เรา เอ่อ ได้บนไว้นะคะ แล้ว ก็ ทำใส่ถาดจัดเรียงเรียงเรียง แล้วก็ไปยกยกไปที่ศาล สมเด็จพระนเรศวร ปรากฏว่า คนที่ดูแลศาลคอยทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูอะค่ะ เอ่อ เขาก็เป็นลุงผู้ชายคนหนึ่ง ก็วัยกลางคน เขาก็เดินมาหาเราแบบตั้งใจเดินดุมๆๆเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็บอกมาบอกว่า หนู หนูรู้ไหม ว่า คือ ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเข้าพรรษา แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าแบบเอ่อคนที่มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่อะที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วอะ ก็จะแบบว่ากำลัง เหมือนอยู่ในศีลในธรรมกำลังบวช ชีพราหมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยกำลังแบบถือศีล งดเว้นเนื้อสัตว์ การพรากชีวิตผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครที่บนเกี่ยวกับว่าจะให้ไก่ ต้มหนึ่งตัว โอ้แต่ว่าแบบยิ่งศาลสมเด็จพระนเรศวรห้ามบนไก่ต้มเด็ดขาดนะคะ เนื่องจากว่า พระองค์ทรงโปรดไก่ชนมาก แล้วถ้าใครเอาไก่ต้มไปถวายเนี่ย อาจจะทรงกริ้วได้นะคะ ควรที่จะแบบเป็นไก่รูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอยู่ตามศาลนะมีให้บูชาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ไก่แบบ สารพัดเลยที่เป็นไก่ชนนะคะ ทีนี้เขาก็ลุงคนนั้นนะคะก็เดินมาบอกว่าหนูทำถูกแล้วที่หนูเลือกผลไม้เนื่องจากว่า ท่านก็จะเสวยผลไม้ในช่วงนี้ ไม่พรากชีวิต ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าใครที่ถวายแบบเป็น หัวหมูเป็นไก่ต้มเป็นเหล้าอะไรอย่างเงี้ย ท่านอาจจะไม่รับ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เราแบบ คำอธิษฐานของเราไม่สำเร็จไม่เป็นจริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกอย่างมันเหมือน ประจวบเหมาะแล้วก็ เอ่อเหมือนเราคิดขึ้นมามันมัน มันยังไงคะมันเหมือนคิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเหมือน อะไรมาดลจิตดลใจเราก็ไม่รู้แล้วเราก็เลือก ผู้เออเราก็เลือก อธิษฐานออกไปว่าเราจะถวายส้มร้อยลูกซึ่งส้มเขียวหวานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน ความชอบของเราเลยเราไม่ ไม่ควรที่จะไปนึกถึงมันด้วยซ้ำแต่อยู่ดีมันก็เหมือนมีอะไรมาดลจิตดลใจให้ครูปานนึกว่าอยากจะถวายส้มอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ เราก็ไปบางอ้อกับคำพูดของลุงที่ตรงศาลแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จ แบบมากน้อยแน่นอนแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือมันก็เป็นเรื่องดีเนาะที่แบบว่ามันสำเร็จแล้วก็ เอ่อ อยู่กับความศรัทธาของเราด้วยอย่างที่ครูปานได้บอกไปว่าท้ายคลิปก่อนว่าที่สายมูต้องติดตามก็คือคลิปนี้ก็คือ เอ่อเราจะต้อง ศรัทธาด้วยไม่ใช่สักแต่ว่าแบบขอพรไปเรื่อยเห็นที่ไหนก็ขอขอขอจนลืมไปหมดว่าเราขออะไรเราบนที่ไหนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการติดค้าง คำพูดคำมั่นคำสัญญาไปมันก็จะไม่ดีกับตัวเรา ในความคิดครูปานนะอ่า แล้วทีเนี้ยครูปานก็อ่าพอพอไปถึงศาลแล้วก็เอาส้มอะไรไปวางเรียงไว้แบบแก้บนต้องแก้ตอนกลางวันแบบช่วง กลางแจ้งแดดจ้าอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเขาก็มีโต๊ะไว้ให้สำหรับวางของอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไปจุดธูปแล้วก็อธิษฐานบอกท่านว่าสิ่งที่เราได้บนไว้เราสำเร็จดังใจหมายแล้ววันนี้ ลูกมาแก้ หรือว่ามาทำตามคำมั่นสัญญาที่ได้ให้ไว้ นะคะ แล้วทีนี้ครูปานก็ได้ได้ ถวายไก่ รูปปั้นไก่ไปด้วยสองคู่ซึ่งอันนี้ไม่ได้อยู่ในลิสต์ที่เรา คิดไว้แต่ว่าพอไปที่หน้าศาลแล้วเราเราเห็นแล้วก็รู้ว่าเป็น สัตว์ทรงเลี้ยงสัตว์ทรงโปรดของของ องค์สมเด็จพระนเรศวรเราก็เลยครูปานก็เลยแบบ ถวายด้วยบูชาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยจากคนที่ไม่ได้แบบมู เลยนะคะตั้งแต่สอบเข้าศึกษา จนจบจนอะไรสอบอะไรครูปานไม่เคยบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย แต่ว่าครั้งที่สอบครูผู้ช่วยคืออยู่ดีๆก็ นึกในใจแล้วก็ บนในใจนะ ตรงห้องสอบเลยค่ะ ในในห้องสอบเลยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจแบบว่านั่งรถไป บนที่ไหนแบบไกลๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าใครคิดว่า เอ่อเหมือนแบบเชิงไปเที่ยวด้วยก็ แล้วก็คิดว่าเรามั่นใจตรงนี้เรารู้สึกว่าเราอุ่นใจจะทำให้เรามีความมั่นใจมากเพิ่มขึ้น ก็ทำไปแต่ว่า ยุคนี้ไปไหนก็ระมัดระวังโควิดนะคะทุกคนอ่าเรื่องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ สำหรับ บางคนอันนี้ครูพันขอเตือนนะอ่าเรื่องที่ว่าบนแล้วก็ลืมอะไรเงี้ยเพราะบนหลายที่อันนั้นพูดไปแล้วแต่อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการบนบานศาลกล่าวคือ ให้บนในสิ่งที่ตัวเอง รับไหวและทำได้จริง บางคนโอ้โห ก็รู้ว่าตัวเองแบบ ไม่ค่อยจะมีตังค์อยู่เรียนจบมางานการก็ยังไม่มีทำแล้วช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี บนจ้างคณะลิเกชื่อดัง หมอลำคณะดังๆอะไรอย่างเงี้ยยกวงอย่างเงี้ยต้องดูด้วยนะคะว่าเราจะแบบมีกำลังมากน้อยแค่ไหน แล้วก็บางคนก็คือเขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะก็จะมีแบบว่า เออบนวิ่งบนอะไรอันนั้นก็ได้สุขภาพด้วยแล้วก็แบบว่า ไม่มีเสียค่ะมีแต่ได้อันนี้ก็โอเค นะคะ แต่อย่างครูปานอ่ะโอ้ถ้าจะไปบนวิ่งร้อยรอบอะไรเงี้ยคงไม่ไหว <laughs> นะคะค่ะก็ ทั้งนี้และทั้งนั้นให้อยู่ในวิจารณญาณของทุกคนแล้วก็ ในความที่จะเป็นไปได้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปต่อๆไปในช่วงนี้มันใกล้จะสอบ ครูผู้ช่วยเต็มทีแล้วเนาะของปีหกสี่ครูปานก็อาจจะ มาติวภาษาไทยเล็กๆน้อยๆให้นะคะสำหรับ ท่านอื่นที่ไม่ได้เรียนจบเอกภาษาไทยมาแต่ต้องสอบเนี่ยมันก็อาจจะพอเป็นพื้นฐาน ให้ได้สักเล็กน้อยแล้ว และสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่ ยัง สอบไม่ได้นะคะแต่จบเอกภาษาไทยมาอยากจะมาฟังคลิปเพื่อทบทวนความรู้ความจำก็ มาฟังกันได้นะคะแต่ว่า ก็คงจะเป็น อี พี ถัดๆไปแต่ไม่นานนะคะไม่นานไม่นานต่อจากนี้แน่นอนนะคะครูปานหวังว่าฝันของทุกคนจะเป็นจริงแล้วก็เป็นที่ ภูมิใจเป็นที่คาดหวังของครอบครัว นะคะ แล้วก็ตัวเองด้วยครูปาน หวังว่าทุกคนจะสำเร็จแล้วก็ขออวยพรให้ นักรบ สอง บี ทุกคนสำเร็จ ดั่งใจหวัง เช่นเคยของทุกคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ครูปานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ